เคยเป็นไหมครับ มีไอเดียเจ๋งๆ เต็มหัวเลย แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงให้มันกลายเป็นธุรกิจที่ทำเงินได้จริง ๆ วันนี้แหละครับ เราจะมาแกะพิมพ์เขียวสู่ความสำเร็จกัน มาดูกันว่าจะเปลี่ยนไอเดียที่ดูซับซ้อน ให้กลายเป็นแผนที่จับต้องได้จริง ๆ ได้ยังไง ไอความรู้สึกแบบถังแตก ติดแหงก ไปต่อไม่ถูก โห เป็นปัญหาที่คนทำธุรกิจเจอกันเยอะมากเลยนะครับ แต่รู้ไหมครับว่าจริง ๆ แล้วมันมีกรอบความคิดที่ทรงพลังมากๆเลยนะ ที่จะช่วยให้เราสร้างธุรกิจจากศูนย์ให้ทำกำไรได้ ซึ่งหลักการทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยมาจากคุณ Alex Hormozi ล้วนๆเลย ประเด็นสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่เทคนิคการตลาดแบบฉับฉวยที่มาไวไปไวนะครับ แต่มันคือการสร้างโมเดลธุรกิจที่ดีกว่า เหนือกว่าคู่แข่ง ซึ่งโมเดลนี้เนี่ยมันมีเสาหลักค้ำอยู่ 3 ต้นด้วยกันครับ นั่นก็คือข้อเสนอที่ใช่ โมเดลที่ทำกำไรได้จริง และสุดท้ายคือคันเร่งที่จะพาเราโตแบบก้าวกระโดด เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่เสาหลักต้นแรกกันเลย ทุกอย่างเริ่มต้นที่ตรงนี้แหละครับ คือการสร้างพิมพ์เขียวธุรกิจที่แข็งแกร่งมากๆ ซึ่งก็คือการสร้างข้อเสนอที่แบบว่าลูกค้าเป้าหมายของเราเห็นปุ๊บ แล้วปฏิเสธไม่ลงเลย แล้วคำถามคือไอเดียธุรกิจดีๆเนี่ยมันมาจากไหนกันนะ ส่วนใหญ่นะครับมันมักจะมาจาก 3 แหล่งนี่แหละครับ 1 คือ pain หรือก็คือปัญหาที่เราเคยเจอมากับตัวแล้วแก้มันได้ 2 คือ profession หรือทักษะจากงานที่เราทำอยู่ และสุดท้ายคือ passion สิ่งที่เราอินกับมันมากๆ รักที่จะทำมันจริง ๆ ทีนี้มาดูพลังของการเจาะจงให้ชัดเจนกันครับ ลองดูนะจากไอเดียที่มันกว้างมากๆ อย่าง คนที่อยากบริหารเวลา เราสามารถเปลี่ยนมันให้กลายเป็นบริการระดับพรีเมียมได้เลย แค่เราเจาะจงลงไปอีกนิดว่าเป็นเซลล์ขายเครื่องมือทำสวนที่ต้องการบริหารเวลา เห็นภาพเลยใช่ไหมครับว่ามันทรงพลังขึ้นขนาดไหน เป้าหมายของเราคือเจาะจงให้ลึก ลึกที่สุดเท่าที่จะทำได้ จนลูกค้ารู้สึกว่า เฮ้ย นี่มันพูดกับฉันคนเดียวเลยนี่หว่า อย่างเช่น นักบัญชีชายอายุ 35 ที่กำลังเบื่องานของตัวเองสุดๆ พอเราทำแบบนี้ได้เมื่อไหร่ เกมเปลี่ยนทันทีเลยครับ เราจะตั้งราคาได้สูงขึ้น แถมคู่แข่งก็น้อยลงไปอีก เรื่องทั้งหมดนี้แหละครับที่นำมาสู่สูตรสำเร็จง่ายๆ ในการสร้างข้อเสนอที่ทรงพลังสุดๆ แค่เราเอาลูกค้าคือใคร มาบวกกับผลลัพธ์ที่เขาอยากได้ และปัญหาที่เขาอยากหนีให้พ้น ก็จะออกมาเป็นประโยคนี้เลยครับ เราช่วยใครให้ได้สิ่งดีๆ โดยที่ไม่ต้องไปเจอสิ่งแย่ๆ โอเค พอเรามีพิมพ์เขียวที่คมกริบแล้วเนี่ย ก็ถึงเวลาสร้างเครื่องยนต์ที่จะขับเคลื่อนธุรกิจของเราไปข้างหน้าแล้วครับ part นี้เราจะมาดูกันเรื่องการออกแบบโมเดลเศรษฐกิจ ที่จะทำให้เราทำกำไรได้อย่างยั่งยืน เพื่อให้เห็นภาพความแตกต่างแบบชัดๆ เลยนะ ลองนึกถึงเรื่องของยิม 2 แห่งนี้ดูครับ ยิม A เนี่ยทำแบบที่ใครๆเขาก็ทำกันในตลาดก็คือเสนอโปร 21 วัน 21 ดอลลาร์ ผลที่ได้คืออะไรครับ ขาดทุนทุกครั้งที่ได้ลูกค้าใหม่มา แล้วงบการตลาดก็มีจำกัดจำเขี่ยสุดๆ แต่ยิม B ครับ คิดใหม่ทำใหม่เลย พวกเขาเก็บเงินประมาณ 1,000 ดอลลาร์ใน 30 วันทำให้มีกำไรตั้งแต่วันแรก แล้วก็มีงบการตลาดแบบใช้ได้ไม่อั้นเลย เบื้องหลังเครื่องยนต์ทำเงินตัวนี้เนี่ย มันมีตัวเลขสำคัญอยู่แค่ 2 ตัวที่เราต้องเข้าใจให้ขึ้นใจเลยครับ ตัวแรกคือ LTV หรือ Lifetime Value พูดง่ายๆก็คือกำไรทั้งหมดที่เราจะได้จากลูกค้า 1 คนตลอดชีวิตเขาเลย ส่วนตัวที่ 2 คือ CAC หรือ Customer Acquisition Cost อันนี้ก็คือต้นทุนทั้งหมดที่เราจ่ายไปเพื่อให้ได้ลูกค้ามา 1 คน และนี่แหละครับคือหัวใจสำคัญ หรือจะเรียกว่าเป็นกฎเหล็กของการแข่งขันเลยก็ว่าได้ ก็คือ ธุรกิจที่สามารถจ่ายเงินเพื่อหาลูกค้าได้มากกว่าคู่แข่ง จะเป็นผู้ชนะเสมอ มันง่ายๆแค่นี้เลยครับ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีโมเดลที่ดีกว่า เราก็สามารถทุ่มเงินซื้อความสนใจของลูกค้าได้มากกว่าใครๆ จนแทบจะกลายเป็นผู้ผูกขาดในตลาดไปเลย ดังนั้นเป้าหมายของเรามันเลยเรียบง่ายมากครับ คือทำยังไงก็ได้ให้ช่องว่างระหว่าง 2 ตัวเลขนี้ มันกว้างที่สุดเท่าที่จะทำได้ LTV ต้องสูงเสียดฟ้า ส่วน CAC ต้องต่ำติดดินให้ได้ เพราะไอ้ช่องว่างตรงนี้แหละครับ มันคืออากาศหรือออกซิเจนที่ทำให้ธุรกิจของเรายังหายใจและเติบโตต่อไปได้ มาถึงส่วนสุดท้ายแล้วครับ เมื่อเรามีพิมพ์เขียวที่แข็งแกร่ง มีเครื่องยนต์ที่ทำกำไรได้แล้ว ก็ถึงเวลาเติมเชื้อเพลิงแล้วเหยียบคันเร่งให้มิดเลย เพื่อการเติบโตแบบก้าวกระโดด คือเอาจริงมันก็มีหลายวิธีมากเลยนะครับ ที่จะให้ธุรกิจโตได้ แต่ในที่นี้เราจะมาโฟกัสกันที่ 4 คันเร่งที่เรียกได้ว่าส่งพลังที่สุด และให้ผลลัพธ์ที่เห็นได้ชัดเจนและรวดเร็วที่สุดกัน คันเร่งแรกเลยครับ หลักฐานต้องดังกว่าคำสัญญา คือคำสัญญาดีๆ มันก็สำคัญนะ แต่ลองนึกภาพตามนะครับ ระหว่างคำว่าเรารับประกันกับรีวิว 5 ดาว แค่ 1 รีวิว เทียบกับรีวิว 5 ดาวอีกหมื่นกว่ารีวิว อันไหนน่าเชื่อกว่ากัน หลักฐานที่มันเยอะจนท่วมท้นเนี่ย มันจะทำลายทุกข้อสงสัยเลยครับ เพราะสุดท้ายแล้วความเชื่อคือสิ่งที่ทำให้คนตัดสินใจซื้อ ต่อมาคันเร่งที่ 2 คือฮุกครับ หรือหมัดเด็ดที่จะดึงความสนใจคนให้ได้ใน 3 วินาทีแรก เรื่องนี้สำคัญมากๆ ขนาดที่ว่าเดวิดโอกิวีที่เป็นตำนานของวงการโฆษณา เขาเคยพูดไว้เลยนะว่าถ้าคุณเขียนพาดหัวได้ดีแล้ว ก็เหมือนคุณใช้เงินโฆษณาไปแล้ว 80 เซนต์ ก็คือความประทับใจแรกมันกินขาดไปแล้วจริง ๆ ฟังแล้วอาจจะแบบจริงเหรอ แค่ไม่กี่วินาทีแรกเนี่ยนะ แต่มันสร้างความเปลี่ยนแปลงได้มหาศาลจริง ๆ ครับ เคสนี้คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากครับ แค่ตัดช่วง 3 วินาทีที่ไม่จำเป็นออกไปตอนต้นวิดีโอ รู้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น ผลลัพธ์คือประสิทธิภาพมันดีขึ้นถึง 19 เท่า 19 เท่าเลยนะ คันเร่งที่ 3 ครับ ให้เน้นความชัดเจนไม่ใช่ความฉลาด การที่เราใช้ภาษาง่ายๆ เหมือนคุยกับเด็กประถม 5 เนี่ย มันไม่ได้แปลว่าเราไม่เก่งนะครับ แต่มันช่วยให้คนที่เก่งอยู่แล้ว เข้าใจได้ทันที และเปิดโอกาสให้คนที่ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน เข้าใจได้เป็นครั้งแรก พูดง่ายๆ คือมันทลายกำแพงทำให้ข้อความของเราเข้าถึงคนได้เยอะที่สุดนั่นเอง และมาถึงขั้นเรื่องสุดท้ายครับ อันนี้อาจจะฟังดูน่าแปลกใจที่สุดเลยนะ กลยุทธ์การเติบโตที่ดีที่สุดเนี่ย มันไม่ใช่การวิ่งไล่ตามหาของใหม่ๆ ที่ดูน่าตื่นเต้นตลอดเวลา แต่เป็นการทำในสิ่งที่พิสูจน์แล้วว่ามัน work แล้วก็ทำมันให้มากขึ้นไปอีก ลองใช้กฎ 70 20 10 ดูครับ 70%คือทำสิ่งที่มันได้ผลอยู่แล้วซ้ำไปเลย 20%คือปรับปรุงของเดิมให้ดีขึ้นอีกนิดหน่อย และอีก 10%ที่เหลือ ค่อยเอาไปลองของใหม่ๆ เอาละครับ พอเรามีครบทั้งพิมพ์เขียวที่ชัดเจน เครื่องยนต์ที่ทำกำไรได้ และเชื้อเพลิงที่พร้อมจะจุดระเบิดแล้ว เส้นทางสู่การเติบโตมันก็ดูชัดเจนขึ้นมากเลยใช่ไหมครับ ทีนี้มันก็เหลือแค่คำถามสำคัญข้อเดียวเท่านั้นแหละครับ ว่าวันนี้เราจะเริ่มทำอะไรให้มากขึ้นเป็นอย่างแรก